สามารถดัดแปลงเอามาเชื่อมลายหัวทำให้เรามีสีสันขึ้นได้ และโน้ตก็ไม่ยาวมาก จังหวะกลองที่รับส่งก็น่าสนใจดีนะครับ จังหวะนี้ผมอยากให้นำไปใช้เล่นอยู่ในลายหัวของลำเพลินนะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ ดูตามโน้ตเลยนะครับ เราจะเริ่มต้นนี่ผมจะตัดมาเลยนะครับ ตัดมาก็คือเริ่มจาก มิโดมิโดมิทีมิลาสันทาโดเมซอน ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลาย เป็นลายหัวผสมลายลำเพลิน ตัวนี้เป็นลายที่ จังหวะหมอลำซิ่งเนี่ยชอบใช้กันเลยนะฮะ ผมคิดว่าน่าสนใจ เดี๋ยวลองมาฝึกดูนะครับ ตามโน้ตตรงนี้เลยนะครับ เราจะเริ่มด้วยจาก มิโดทีลา มิโดทีลา อันนี้คือผมจะเข้าในลายเขาเลยนะฮะ แต่ที่จริงแล้วมันต้องมีที่มาที่ไปก่อนที่จะมาถึงตรงจุดนี้ด้วยนะฮะ แต่อันนี้ก็คือเราอาจจะใช้ลายหัวลำเพลิน10จังหวะ อาจจะมา แล้วก็เข้าลายหัวเลย ข้อ1อีกรอบนึงครับ อันนี้ความยากของลายนี้นี่มันจะอยู่ตรงที่ว่าท่านจะต้องควบเสียงตัวนี้มาให้ได้นะฮะ เห็นไหมฮะเราต้องใช้นิ้วก้อยละถ้าท่านจะใช้นิ้วก้อยไม่ได้นี่จะเสียเปรียบหน่อยนะ เพราะว่านิ้วจะมาไม่ถึงเฟรตตัวนี้ ก็คือ มิโดทีลา มิโดทีลา ลาโดเรมี ต้องควบ เห็นไหมจะมีเสียงสำเนียงนี้นะ เห็นไหมฮะ นะฮะก็คือท่านต้องใช้นิ้วก้อยออกมาเล่น นะครับ ช่วงนี้นี่ผมจะอธิบายเรื่องลาย3คีย์นะครับลาย3คีย์จะมีรายละเอียด แตกต่างกันนิดนึง ซึ่งในที่นี้ผมบอกว่าเป็น C จาก C มาเป็น G จาก G มาเป็น F ทีนี้บางท่านอาจจะตั้งเสียงเป็น มีลามีซึ่งเป็นA minor นะครับ ตอนนี้ผมขึ้นเสียงเป็น G C G ก็จะเป็น ซอนโดซอนนะฮะแต่ว่า เราเอาโน้ตตามที่มีอยู่เดิมเราสมมุติว่ามันเป็นมีลามีแล้วกันแต่ตอนนี้ผมตั้งเสียงเป็น C minor อยู่ เพราะนั้นเวลาเราจับคอร์ดลงไปแล้วมันก็จะกลายเป็น G ถ้ามาตรงนี้ก็จะเป็น F ตรงนี้ก็จะเป็น G ถ้าเป็นสายเปล่าธรรมดาก็เป็น C นะฮะ เราสมมติว่ามันเป็น C minor แล้วกันนะฮะท่านก็ตั้งเสียงตามผมขึ้นมา สาย 1 สาย 2 สาย 3 นะฮะตอนนี้เราจะมาเริ่มจาก คีย์ปกติก่อนตอนนี้สมมติว่ามันเป็น C minor นะฮะถ้าก็เล่นมาเรื่อยเลยลำเพลินสิจังหวะเล่นมาจนมาถึงท่อนส่ง เล่นอะไรมาก็ได้เป็นสายที่เราเล่นธรรมดาแล้วก็มาเป็นท่อนส่งก็คือมีเรมิโดมิทีมิลาซอนลาโดเมซอน มาหยุดอยู่ที่ซอนตัวนี้ เราจะไม่มีมิเรมิโดมิทีมิลาซอนลาโดเมซอนลาเราจะไม่มีลาตัวนี้เข้ามาช่วงเปลี่ยนคีย์นะฮะเราจะตัดลาตัวนี้ออกไปให้เหลือแต่ซอน3ก็คือมิเรมิโดมิทีมิลาซอนลาโดเมซอน เปลี่ยนคีย์เลย โดยที่เอานิ้วชี้มากดตัวที เราต้องทำต่อเนื่องด้วยนะฮะก็จะเป็นมิเรมิโดมิทีมิลาซอนลาโดเมซอนเปลี่ยน ช่วงเปลี่ยนนี้เราตี2สายระหว่าง3กับ2โดยที่นิ้วชี้ต้องกด เสียงที2ไว้ โดยไม่ให้ ถูกสาย1นะฮะมันจะเป็นเปลี่ยนสำเนียงไปเอาใหม่นะฮะ สายปกติ มิเรมิโดมิทีมิลาซอนลาโดเมซอนเปลี่ยน นะฮะเมื่อเราตบได้จังหวะแล้วปุ๊บเราก็มาเข้าลายครับ มิเรมิโดมิทีมิ ลาซอนลาโดเมซอน สังเกตไหมฮะว่านิ้วผมจะต้องกดไว้ตลอดเวลาแล้วก็มาเล่นอยู่2สายโดยที่ช่องนี้เราไม่เอาเราข้ามไปเรามาเล่นอยู่ หลักๆคือช่องนิ้วชี้เป็นสายเปล่า สาย3ก็เป็นสายเปล่า ถ้าเราเทียบเป็นดั้งเดิมก็คือเหมือนคล้ายๆกับหลามีนี่เอง เห็นไหมหลามีหลามีเห็นไหมฮะ ช่องนี้เราข้ามไปไม่เล่น ผมก็ถ้าเป็นเสียงผมก็อยากบอกหลามีโดเรมี หลามี ถ้าท่านเรียนลำเพลิน10จังหวะมาท่านก็จะเดาโน้ตออกว่าเป็นหลามีหลามีโดเรมีแล้วแถวเรโดเรมีหลามีโดเรมี มีเรโดเรมี ประมาณนี้ก็คือเสียงลำเพลิน10จังหวะนี้เองเพียงแต่ว่าคีย์เสียงมันเปลี่ยนไปนะฮะ เดี๋ยวเอาใหม่อีกครั้งนะมีเรมีโดมีทีมีลาซอนลาโดเมซอน จาก G ตอนนี้ผมมาเป็น F ไปแล้วก็คือต้องมีจังหวะส่ง มีเรมีโดทีลา เวลาท่านซ้อม3คีย์นี่ท่านไม่ต้องซ้อมยาวๆมากก็ได้นะฮะอันนั้นหมายถึงว่าเราชำนาญแล้วที่จริงคอร์ด G เนี่ยมันก็ไปได้ถึงสุดแล้วฮะแต่ว่านี่ผมไม่ได้เล่นให้ดูเพราะว่าผมอยากจะให้ท่านคุ้นเคยกับช่วงหัวแล้วก็ตำแหน่งในการเปลี่ยนคีย์ซะก่อนก่อนที่เราจะไป เล่นลายลึกๆของคีย์ต่างๆนะฮะซึ่งอันนั้นน่าจะเป็นอีกบทฝึกหนึ่งมากกว่าตอนนี้ผมจะให้ท่านเข้าใจถึงการเชื่อมต่อในการเปลี่ยนคีย์คือถ้าเรามาคีย์ปกติ